แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกล้วยกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะสำหรับกล้วยวันนี้นะคะ จะเป็นกล้วยสุกแบบห่ามๆเนาะแบบมีสีเขียวที่เปลือกนะคะประปราย เห็นรอยสีน้ำตาลนั้นไหมคะ อันนั้นคือเป็นรอยที่เราทำความสะอาดเช็ดแรงไปหน่อยนะคะ ก็เลยเกิดรอยเป็นสีน้ำตาลเนาะ พอได้กล้วยมาแล้วก็ทำการปอกเปลือกเลยค่ะสำหรับขนมสูตรนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้กล้วยสุกประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะไปทำการทับให้มันแบนนะคะ ซึ่งแล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้วิธีไหน สำหรับวันนี้เราก็เอากระดาษไขนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำถาดมากดนะคะ ถ้าใครไม่อยากเปลืองแรงมากก็ใช้อะไรที่มันหนักๆนะ อย่างเช่นเขียงที่มันหนาๆหน่อยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะ แล้วก็เวลาทับก็ไม่ต้องให้แบนมากนะคะ เดี๋ยวเวลาเอาไปทอดอ่ะมันจะเละ ก็เอาประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการทอดเลยค่ะ ก็เหมือนชื่อขนมเลยเนาะ กล้วยทอดเนยนะคะ ก็ใส่เนย เราใช้เป็นเนยจืดนะคะ ทาให้ทั่วกระทะก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังก็ได้นะคะ เอาแค่พอมีกลิ่นเนย ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะว่าเดี๋ยวแบบแป๊บเดียวไหม้นะคะ จากนั้นก็วางกล้วยลงไปค่ะจะปิดฝาก็ได้นะคะ จะได้ประหยัดเวลาเนาะ ถ้ากล้วยด้านล่างมันเริ่มที่จะแบบเหลืองน้ำตาลนิดๆแล้วนะคะ เราก็กลับด้านได้เลยถ้าใครชอบเนยนะคะ ชอบแบบเยอะๆเราก็ใส่ได้นะคะ โดยเฉพาะอันที่เอาลงไปทอดใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่มีกลิ่นเนยติดนะ ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดไปค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆก็ได้เสร็จแล้วค่ะ ที่เห็นดำๆนี่คือลองเปิดไฟแรงแป๊บเดียวไหม้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไฟกลางดีสุด จริงๆมันก็เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถทานแล้วก็หอมเนยนะคะ มีความหวานจากกล้วยเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากเพิ่มความอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันค่ะ ซึ่งน้ำราดจะช่วยแบบทำให้รสชาติดีขึ้นอย่างมากเลย ถ้าใครกลัวอ้วนไม่ต้องทำนะคะ อันนี้เป็นกะทิเราใส่ไปหนึ่งถ้วยตวงก็ใช้กะทิแบบกล่องนะคะ ที่มันเป็นหัวกะทิใบเตยสักหนึ่งใบนะคะ ก็หั่นให้มันเป็นท่อนประมาณนี้ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงสักหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง ถ้าใครใช้กล้วยที่สุกนะคะ แล้วก็มีความหวานอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำราดที่แบบสีขาวเนาะ แต่อันนี้กล้วยเรามัน มีความหวานแล้วก็ฝาดนิดๆ ก็เลยใส่น้ำตาลลงไปมันจะได้อร่อยขึ้น แป้งข้าวโพดสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะได้มีความเหนียวเนาะ จากนั้นก็จะเป็นเกลือสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้เรายังไม่ได้เปิดเตานะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้มันแบบน้ำตาลละลายนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็พวกแป้งให้มันแบบกระจายกระจายก่อนเนาะ แล้วค่อยเปิดไฟ ไฟที่ใช้ในการเคี่ยวน้ำราดเนี่ยก็จะใช้ไฟกลางนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มข้นนะคะ พอมันเริ่มข้นแบบนี้แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำกล้วยลงมาคลุกกับน้ำราดนะคะ ใครจะใช้วิธีแยกออกแล้วก็ไปราดตอนทานก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกทำแบบนั้น คือแยกน้ำราดกับกล้วยมันก็จะทำให้เราเก็บได้นานขึ้นนะคะ แล้วเวลาทานค่อยราดนะคะ หรือถ้าใครกลัวอ้วนแต่ก็อยากจะทานน้ำราดก็เอามาจิ้มก็ได้นะคะ นิดๆนะพอให้มันมีรสชาตินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกล้วยทอดเนยนะคะ พร้อมกับน้ำราดกะทิ กลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วย ทั้งหอมเนยหอมกะทิ ไม่ได้หวานมากนะคะ เพราะว่ากล้วยวันนี้กันก็จะเป็นแบบห่ามๆเนาะ หวานหน่อยและฝาดนิดๆนะคะ ก็เข้ากันดี เนี่ยค่ะ อร่อยจริงๆเนาะ คือทานแบบมีน้ำราดอร่อยกว่าเยอะเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทำขายก็ได้นะคะ ก็เวลาขายเราก็อาจจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ถ้วยใส่ภาชนะที่มันแบบเล็กๆน่ารักนิดนึง โรยงาก็จะช่วยให้หน้าตาดูน่าทานมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ